เพชรประภาพรใช่
สอเดชพาดกับลูกใหญ่ครับ
โอ้โห วันนี้เป็นไงบ้างครับวันนี้เอาบอกบอกถึงเกมการชกหน่อย
ก็ตอนชกก็กดดันอยู่ครับแต่ว่า
อ่า กดดันเรื่องอะไรน้อง
ว่า
เนี่ยอยู่ใกล้ๆข้างๆลูกพี่กดดันอีกเหรอ
เพราะว่าผมเสมอมาสองไฟต์ติดแล้วครับ
โอ้ ไปเสมอล่าสุดก็เสมอเสมอใครอ่ะ
เดชพานุครับ
อีกคนหนึ่งเสมอใคร
เจ้าพงงามครับ
จากไฟนี้เราทำสำเร็จนะ
ครับ
วันนี้โอ้โหตีระเบิดเถิดเทิงเลยวันนี้ ให้ชกอีกห้ายกชกได้ไหม
ได้
<laughs> เดินไม่มีมันหมดเลย
ครับ
วันนี้อาวุธที่เราได้ที่เราชนะเขาคือลูกไหน
ทำแทงครับ
ค้ำแทงลูกเข่า
ครับ
ลูกเข่านี่ พี่สอนมาเลย
ใช่สอนตั้งแต่เริ่มซ้อมวันแรกเลยครับ
ก่อนชกนี่มันค่อนข้างจะเจอกับมันทองนี่ก็ถือว่าเขาไม่ธรรมดานะรุ่นพี่ไม่ธรรมดานะหนักใจไหม
ครับ ครับ ก็หนักใจอยู่ครับ
หนักใจเรื่องอะไรครับ
โหตอนที่เขาต่อยคู่เอกผมยังอยู่หลังคู่เอกอยู่เลยครับ
อ๋อตอนนั้นเราก็รู้ว่าพี่เขาชกยังไงอยู่
ครับผม
เรากังวลเรื่องอะไรวันนี้
เรื่อง
เรื่องไหน หมัด
กลัวกลัวจะแพ้นะครับ
อ๋อกลัวจะแพ้กลัวกลัวลูกไหนของพี่เขา
ครับ ก็แข้งซ้ายครับ
แข้งซ้ายหมัดด้วยใช่ไหม
ครับผม
แล้ววันนี้พอชกไปชกมานี่เรามั่นใจยกไหนเป็นพิเศษไหม
ยกสามครับ
ยกสามขึ้นไปมั่นใจเลยใช่ไหมสองยกแรกเป็นไงบ้าง
ก็ก็ เหนื่อยครับ
มันเหมือนกับเราไปเจ็บขาช่วงยกแรกใช่ไหม
เขาเตะเร็วครับ
อ๋อตอนนั้นเนี่ยรู้สึกเจ็บขาใช่ไหม
ครับ
แต่หลังจากนั้นแต่หลังจากนั้นเหมือนกับไม่เจ็บ
ครับก็ลองกับเทรนเนอร์บอกให้เดินเลยครับไม่ไม่ช้าแล้วครับ
อ๋อก็คือเรื่องเจ็บขาไว้ก่อน
ครับ
พอใจขนาดไหนครับวันนี้
ก็เจ็ดเต็มสิบครับ
อ่าอยากแก้มือใครไหมแพ้ไอ้เสมอมาสองครั้งเนี่ย
ก็เดชพานุก็ได้ครับ
ใครนะ
เดชพานุก็ได้ครับ
เจพานุเอาล่ะครับผมเอาฝากแฟนบอลติดตามหน่อยไหม
เอาให้น้องคนหนึ่งหมื่นครับ เพื่อนผมฝากเอาให้น้องคนหนึ่งหมื่นโชค
ฮะ
โอ้
ดี
เท่าไหร่ครับเนี่ยเอาสดๆเลย
ขอบคุณครับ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 
พี่น้องเท่าไหร่ครับพี่น้องไอ้เขียนเท่าไหร่ครับพี่
ให้น้องคนหนึ่งหมื่นโชคดีโชคดี
โชคดี
โชคดีถ้าโชคดีเอาไปหนึ่งหมื่น
นี่นี่ หนึ่งหมื่นบาทนะครับผมเอาขอบคุณพี่
ครับ ตั้งใจนะตั้งใจนะ
ขอบคุณพี่เขาหน่อยน้องเอา
เยี่ยมเลย
มากมากครับผม
ขอบคุณพี่น้องนะอ่าแล้วขอบคุณแฟนมวยหน่อยเอาทีมจ้าป่ะ
ขอบคุณทุกคนที่เชียร์ผมจะพัฒนาตัว
เออ
โอ้ไทยมา
เองไปเรื่อยๆครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ขอบคุณครับ
เอาละอายุเท่าไหร่ละอายุเท่าไหร่ละ
สิบเจ็ดปีครับเดือนหน้าสิบแปดครับ
นี่นะ ฮะ
ไอ้พี่เจษ
เดือนหน้าสิบแปดครับ
เอาฉลองวันเกิดให้ตัวเองด้วย
ครับ
ครับผม รองเชษครับวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ดีใจครับ
เออ
ก็ดีใจถือว่าเป็นไปตามแผนเพราะว่าสองไฟต์หลังที่เราเสมอมามันเป็นช่วงเวลายกสี่ที่เราจะแก้ไขปัญหาสถานการณ์ไม่ได้
อ๋อ
เจอเวลามวยกระดูกเก๋ากว่ามีฝีมือมากกว่าเขาจะหาเหลี่ยมหาทรงได้ดีกว่าเรา
ครับ
เราพอยกหนึ่งยกสองเราอาจจะไปทำเยอะนะครับเราก็เลยแก้ในเรื่องของยกสามยกสี่ของในรูปแบบมวยห้ายกวันนี้เราก็
อืม ครับผม อ๋อ
ก็ทำได้ดีนะครับว่า
คือวันนี้ครับผม
ปุ๊ถ่ายรูปพี่หน่อย
เลยว่ายกหนึ่งยกสองเราก็มองว่าเราทำยังไงถ้าเกิดเขาไม่บอบช้ำหนักจริงๆมันก็สิบสิบนะครับเราก็เลยก็พยายามปรับปรุงวิธีการต่อยของเด็กเรานะครับก็ถือว่าก็ทำได้ดีครับแต่ก็ต้องเพิ่มลูกแข็งแรงอีกนิดนึงครับ
ครับ ครับ หลังจากนี้ไปแล้วเนี่ยเอ่อวาง
เย็นตัวตีนะขอถ่ายรูปถ่ายรูปไอ้พี่ถ่ายรูปถ่ายรูป
วางเป้าหมายยังไงบ้างครับเพราะว่าวันนี้ผ่านกำปั้นทองถือว่าไม่ธรรมดา
ก็ผมคิดว่าน่าจะไฟต่อไฟครับเพราะว่าในเรื่องของความแข็งแรงนะครับเรายังผ่านมวยมาน้อยนะครับดังนั้นใน
ครับผมตั้งใจนะ เดี๋ยวพี่
รุ่น ร้อยสิบสอง ปอนด์ของประเทศไทยเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยก็ถือว่าเราก็ยังไม่ได้อยู่ในกลุ่ม A กลุ่ม A นะครับหนึ่งในสิบในระดับแชมเปี้ยนในระดับรองแชมป์หรือตัวดีๆนะครับเราถือว่าเรายังต้อง
ครับผม
อาจจะอีกสามไฟต์สี่ไฟต์นะครับถึงจะไปถึงตรงจุดนั้น
พิกัดพิกัดที่ชกที่น้องชกดีที่สุดคือพิกัดไหนครับ
ถึงแล้วเราก็ร้อยสิบร้อยสิบเอ็ดนะครับได้พอร้อยสิบสองเราก็ลดลงมานิดนึงครับ
โอ้ร้อยสิบก็ได้ อ๋อร้อยสิบได้
ก็เลยดูน้ำหนักบางๆน้ำหนักน้อยๆหน่อย
อย่างนี้ก็มีโอกาสที่จะ ชิงแชมป์เข็มขัดรุ่นร้อยสิบสองปอนด์ในอนาคต
อ่าได้ครับคงจะยืนตรงจุดนี้ได้ได้อีกนานพอสมควร
ครับ ดี ครับ